ช่องดู
อ่ะโอเค
รูปภาพ เสียงพูดปิด
อ่ะถ่ายมันเลยถ่ายเป๊ะๆนะ
เอาถ่ายถ่ายไปเลยถ่ายโพสถ่ายแล้ว โพสถ่ายไปแล้วโพสถ่ายไปแล้วเด้อโพสถ่ายไปแล้วเด้อ
นะจ๊ะวันนี้ครับ ไปเพิ่นยับไปอีกยับไปอีกให้เห็นฟ้าทะลายโจรด้วยนะจ๊ะ
ถ่ายคู่ไหมถ่ายคู่
ยับไปยับไปอีกนะให้ฟ้าทะลายโจรกับไผ่พงศธรด้วย
เออถ่ายคู่ กดข้าง
เรา
นะจ๊ะ
อยู่ด้วยกันวันนี้
เห็นไหม อ่ะ สวัสดีครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาแล้วครับมาเจอกับไผ่ ชนะพอดีนะครับผม
กรรมกรเสียงเพลงครับ
วันนี้ฟ้าทะลายโจรได้มาอยู่กับไผ่ นะครับขอบคุณมากสำหรับโอกาสวันนี้ ก็ผมก็ดีใจนะที่มาวันนี้นะครับวันนี้เขาจะเล่นเพลงอะไรนะไผ่เล่นเพลงอะไร
กนิกา
กนิกาแล้วครูกนิกาที่แบบว่า
ฟ้าทะลายโจรชอบฟังกนิกาครับ
ครูกนิกาที่ว่าแบบถูกข่มขืนไปนะเพลงนี้โดนใจมากนะครับเอากนิกาแล้วเอา อ่ะไปมือนิ่งๆนะครับ อ่ะอย่าไป เพลงนี้มอบให้สำหรับครูทุกคนนะครับที่แบบว่า ยังแบบว่าเราระลึกถึงอยู่แบบว่าที่ยังไม่เสียชีวิตนะครับผม ก็เป็นห่วงครูทุกคนนะครับที่ให้ความรู้สำหรับเด็กๆให้เราด้วย
เธอคือความหวังของพ่อแม่
อ่ะโอเค ของพ่อแม่
กรรณิกานี
นิ่งๆนะกล้องนิ่งๆ
่แพล ดอกไม้ขาว สาวบริสุทธิ์
อยู่กลางมันหกสิบ
ยังผุด พอง สี่คนพี่น้องสนกว่าใคร
นิ่งๆนะมือกล้องนิ่งๆ
ใคร เธอคือความหมายของชายในฝัน เธอคือน้องชาย ที่ห่วงหนักหนา
สวัสดีครับวันนี้ก็โอเคนะครับวันนี้ไผ่พงศธรมานะวันนี้
ใช้ ผามายาที่บัง หน้าลอง
กับพระไตรชนนะครับผม
ลอง ไปเร
ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับเพื่อนเฟซทุกคนนะครับผม
ียนฟังต่อ แล้วต้องกลับมา
วันนี้มาเจอตัวจริงนะครับประทับใจมาก นะครับวันนี้
ก
เดี๋ยวเจอกันกับพระไตรชน
รร ณิกา
นะครับ
ไฟบ่เจ้งโลโก้ฮะ
โอ้ว่า
โอกา
กันนิกาสุดยอด
นิกา
กดแล้วนี่
นะครับเพลงนี้
บ่แล้วจะกดหรอ
อ๋อใจเย็น
กรร ณิกา
โอ้
กา
โอกา
ท่านมันท่านมัน
กัน
นิ
นิก
เออมันได้
กา
า
ได้ถึงสอง
ลาทุกทุกคน ไปเรียนต่อ บอกคุณแม่พ่อว่าจะกลับมา
วันนี้อยู่กับไผ่ชนะพอดีนะครับจ้าพระได้ชนเห็นไหม
ใช้ทุน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นพระได้ชนไหม
รัฐบาล
ได้แล้วขอบคุณมากนะ
ไปศึกษา
ที่เห็นหน้ากันนะ
สองป
วันนี้มาถึงีที่กันแล้ว
กลับมา
ขอบคุณมากเพื่อนเฟซ
รับหน้าที่
เฟซเสียหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเจอกัน
เด็กน้อยคอยครูกันนิกากลับ
คอยคอย กันนี่กา
ผู้ชนีไปรับ ไม่ กลับมา นี่คือผลพวงของการศึกษา
การศึกษา
ครูใหม่กลับมา รับหน้าที่ครู กร
การ
รณิกา โอ
โอ้ว่า
ครูกรร
การนิกา
ณิกา ว่าการนิกา
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้ครูกรรณิกา
อ่า
เด็กน้อยถามครู หายไปไหน ครูใหญ่บอกโอนไป
สุดยอดวะ สุดยอดเลยเหรอเสีย
เป็นอาจารย์
ยอดยกโป้เลย number one
เพื่อความก้าวหน้าทางวิชาการ
อันดับหนึ่ง ของประเทศไทย
มัธยมประชาบาล
เข้าท่าเลย
ไม่มี ตำแหน่ง
เสียงคือขนาดเรา เข้าท่าเลย
เด็กน้อยคอยครูกันนิกากลับ
อ่า
ครูชนีไปรับ ไม่กลับมา คนนี้หรือผลพวงของการศึกษา ครูไม่
เข้าท่าเข้าท่าสุดยอดเลย
กลับมา รับหน้าที่ครู การนิกา โอ้ครูการนิกา การนิกา โอ้ครูการ นิกา นิกาครับมาริวันน่า
อ้าวกดล็อกไว้เลย